โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสณฑ์สังกัดเทศบาลนครแม่สอดแจ้งผู้ปกครองรับนมโรงเรียนและใบงานพร้อมแจ้งการหยุดเรียนต่ออีกหนึ่งสัปดาห์อันเนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ค่ะ
ที่บริเวณโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสณฑ์สังกัดเทศบาลนครแม่สอด ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้ นายกรณพงษ์คงปานรองนายกเทศมนตรีสั่งการให้นายวีระวงหมอผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดแจ้งทางคณะผู้บริหารโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสณฑ์สังกัดเทศบาลนครแม่สอดจัดคณะครูและบุคลากรของโรงเรียนแจ้งให้ผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสณฑ์ในทุกระดับชั้นให้ทยอยเดินทางมาในแต่ละวันเพื่อเป็นการลดความแออัดและการเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อรับนมโรงเรียนให้กับนักเรียนได้ดื่มกินในช่วงโรงเรียนปิดหนึ่งสัปดาห์อันเนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่นอกจากนี้แล้วยังมีการรับใบงานของแต่ละระดับชั้น โดยได้จัดการเรียนการสอนด้วยระบบ On Hand ออนไลน์และ On Demand ไว้รองรับสำหรับนักเรียนในแต่ละระดับชั้นเพื่อความเหมาะสมของนักเรียนอีกทั้งได้มีการประกาศให้โรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดทั้ง สิบเอ็ด แห่งปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษเพื่อป้องกันควบคุมและลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จึงได้ประกาศปิดเรียนต่อในระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้ดำเนินการตามแนวทางโครงการนมโรงเรียนในครั้งนี้ด้วย